สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดใคร วันเกิดใคร ฮะ วันเกิดใคร วันเกิดพี่ออม ไหนดูเค้กพี่ออมสิ มีเค้กแล้วสองก้อน ไหนพี่ก้าวอยู่ไหนพี่ก้าว ก็สวัสดีครับหน่อยสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ครั
บ
เอามือค้างไว้
วันนี้วันเกิดใคร วันเกิดพี่ออมใช่ไหมครับ หรือวันเกิดน้องเก้า
โอ้
ดูน้องเก้ามองเค้กสิน้องเก้ารอกินเค้กแล้ว
หล่อจังเลยมีแต่คนหล่อๆสวยๆว่ะ
กลาง นั่งตรงนี้แหละ
ปิดไฟไหม
มาพี่สองลงมา
นี่พี่ก้าวมานั่งข้างพี่ออมนี่มา
พี่สองลงมาเร็ว
นั่งข้างตุ๊กตาเลย
พี่สองลงมา
เอ้า
มา
เอานั่งลงเดี๋ยวแม่พาถ่ายคลิป
ใครจะปอกกันนั่น
ใครจะเป่ามาเอา Happy Birthday ก่อนกันเลย
ดูเค้กพี่ออมก่อน ดูสีหน้าพี่ออม เหมือนกันไหม อุ้ยทำไมอ้วนจัง
เอาปิดไฟ
เอาแล้ว เอาเขาจะยังเห็นเป็น
นักสองจะเป่า Happy Birthday ไหมคะ ร้องเพลง
นั่งใกล้ๆแล้ว
พี่ไปนั่งใกล้ๆหน่อยพี่ปายไปนั่งใกล้พี่ออมหน่อยไปพี่ปายไปพี่ออมไม่มีเพื่อนไป
มานั่งใกล้พี่ออมนั่งนู้นอ่ะ
เอายาเลย
มา
ไปนะ
ไม่ร้องไม่ร้องร้องไห้ทำไม
น้องก้าวเข้าไปน้องก้าว
เอาจะไป เอาไป
เอาเก้าไป
ไม่ได้เป่าเล่นอยู่ไกลนะ
น้องก้าวร้องเพลงน้องก้าวหันหน้ามาหน่อย
เป่า
อ่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
Happy birthday to you.
ตบมือเร็ว
Happy birthday to you.
ก้าวตบมือ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you. Happy birthday to you.
ลงมือแล้ว
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
มือแล้ว
to you.
Happy birthday
อ้าว น้องก้าวอย่าไปเป่า Day to you. Happy birthday Happy birthday ตบเลยตบเลยนักสอนตบเลย
Happy birthday to you.
Day to you.
เอาเปล่า
อีกไหม
เก่งจังเลย เป่าอีกไหม
เป่าอีกเป่าอีก เป่าอีกแล้วเป่าเป่าเป่าน้องก้าวเป่า เฮ้
ทะโยทะโยทะโย ถือแปลมีดเอาจานมาแจกมีดมาตัดแจก
ข้างหลัง
แล้วก็ bye bye ก่อน ก้าว bye bye เดี๋ยวน้องก้าวกินเค้กก่อนนะครับ
เออได้พอ
โอ้ มันคือเก่งเลย
ปิดโล
ตำรวจไหม ตำรวจมันคือเก่งเลยว่า
แมว
นี่ไงอยากกินแมว
นี่ไงแมว ไหนดูเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยลูกเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนไหนนี่แมวหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาไหนแมวหันหน้ามา เย่
แมวภาษาอังกฤษว่าไง
แมวภาษาอังกฤษว่าไง
ฮะ
เอาไป
ตัดเองนี่ตัดเอง
ปาดแล้วก็เอาใส่จานเลย
ตัดอีก
ดูหน้าพี่ออมหน้าพี่ออมเละหมดแล้ว อร่อยไหมแมว โอ้ยพี่ก้าวกินแมวแล้ว
เยี่ยมนะ
แมวคืออะไรภาษาอังกฤษว่าไง ฮะ
ใช่เหรอไม่ใช่ดอกเหรอแมวน่ะ
อันนั้นหมา
เอา
ไม่ก้าว
เอาจากเป็นจาน
จระเข้อะไร
มันอร่อยอยู่ว่ะ
อ่ะตักให้ปู่ย่าเด้อ ตักให้ปู่ย่า
อร่อยไหมพี่ตุ๊กตาอร่อยไหม
เสียง
พี่ตุ๊กตากินอะไร
โอ้ยแต่กินเล็กกว่านั้นอีก
ใหญ่เกิน
โอ้ย
หน้าเละหมดแล้ว
ย่า
พี่ออมก่อน
เอาไหน
เออไปหยิบเอาเลยไปหยิบเอาเลย
ให้คนนู้นคนนู้นจะมีรางวัลคนนั้นจะมีรางวัล
เอาไหน
ไปหยิบเอาเลย
คนนู้นจะมีรางวัล
นั่นเอาแมวแมวน่ะแมวสีเหลืองๆไปเอาหน่อย
ก็ให้ย่าอันนี้นะ
เออหยิบเอาเลยเออ ไหนมาดูมาดูก่อน
แซ่บบ่ครับ
ไหน
อร่อยบ่
เล็กก็ได้เยอะแยะ
มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรนะ
น้ำตาลบ่
อุ้ยน่ารักจัง
ความสุขเยอะๆนะคะสุขภาพแข็งแรงอันนี้กินได้กี่พี่เจ้า กินได้กี่กระดาษ
ไหนกินได้ทั้งลูก
น้ำ
มามาอีกกี้มากินแล้ว
มันไม่แข็งเลยใช่ไหม
ไหนหน้าน้องสองอ่ะน้องสองหันหน้ามาดูสิสอง หันหน้ามาดูสิ วาย ไหนน้องเก้าวาย อร่อยไหมคุณ แซ่บหลาย แต่กินเยอะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เก้าไหม
ตา เอาอีกไหมเนี่ย
ๆนี่ตุ๊กตาตักกินกับน้องเลยตักเอากับน้องเก้าเลย
ตักเอาเลยลูกอยากได้ไหน
เอาเลยมือตักมันน้องนั่นแหละตักกินเลย
อ่า